ดีค่ะ ระหว่างทางคาเฟ่วันนี้วันหยุดนะ เรามาอยู่ที่ร้าน Slow Deep Cafe ค่ะ ก็อยู่ในอำเภอสันป่าตองนะคะ ร้านคาเฟ่ Slow Deep เนี่ยจะอยู่ตรงสวนลำไย
Oh, sorry.
น่าจะใช่สวนลำไยค่ะ ก็คือเป็นร้านเล็กๆนะคะ แต่ว่าก็คือเจ้าของก็เป็นกันเองนะ เป็นแบบแนวธรรมชาติค่ะ ก็แบบสำหรับใครที่อยากแบบมา ก็ลองดูได้นะคะ แนวสดชื่นดี ก็ไม่ร้อนนะคะ เพราะว่ามันอยู่ใต้ร่มอันนี้นะ สวัสดี ประมาณนี้นะคะ วันนี้เรามาวันหยุดเนาะ ถ้าเป็นช่วงวันหยุดอะค่ะ กาแฟสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตถ่ายนะคะ
ได้ค่ะ ชอบอยู่แล้วค่ะ
<laughs> เจ้าของ <laughs> เจ้าของน่ารักค่ะ เดี๋ยวยังไงเราจะไปนั่งตรงใต้ร่มอันนั้นนะเราเห็นที่แล้วว่าเราจะไป นั่ง
You cannot see from the street. Huh? Maybe you have to put a sign there.
I know.
Because I if he did not tell me
เจ้าของ ร้านก็ น่ารักดี
and we didn't find on
แนวแบบธรรมชาติค่ะ ใครที่ชอบกาแฟค่ะ
Yeah.
ตรงนี้น่าจะเป็นกาแฟดริปอะ ค่ะที่แบบนี้เนาะ
You can try
เราจะมานั่งตรงนี้
ไอเดียเราพี่ป้าจะมาภาพ
ก็เย็นดีนะคะ ตรงเนี้ย เป็นแนวแบบเย็นๆ มันใต้ร่มไม้อะค่ะ เขาเรียกว่าใต้อะไร อ้าว อันนี้ของเขาไม่ให้นั่งใช่ป่ะ ลืมไป
นั่งได้ค่ะนั่งได้
<laughs>
ค่ะ
ได้ค่ะ มันเย็น
เราเรียกว่าโซนไม่ perfect เพราะว่าเก้าอี้โต๊ะอะไรไม่ค่อย perfect ก็เลยเป็นโซนไม่ perfect แล้วก็วิวไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่มันเย็นค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ ได้ ตอนแรกนึกว่าเขาไม่ให้นั่ง แต่นั่งได้นะคะ แต่เขาบอกว่าคือเป็นตรงโซนไม่ perfect เนาะ ตอนแรกเห็นมีโต๊ะคอมคือนึกแบบห้ามนั่งไง โอเคค่ะ ยินดีนะคะ ที่ร้าน Slow Bar Cafe นะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ น้องน่ารักมากเลยค่ะ เอา snack มาให้ snack ก็จะเป็นกล้วยตากนะคะ แล้วก็มีชาข้าวหอมนะคะ เดี๋ยวเราจะลองชิมดูว่าอร่อยไหม แล้วก็ตัวนี้เป็นกาแฟพันธุ์อะไรนะคะ
มีโคลัมเบียกับไทย
อ๋อ อันนี้โคลัมเบียนะคะ ที่น้องเขาเอามาให้ชิมก็เป็นคั่วกลาง โอเค ก็ถ้าใครชอบบรรยากาศแบบ slow life เนาะ ก็ตามชื่อร้านคาเฟ่เลยค่ะ Slow Bar Cafe นะคะ ตอนนี้วันที่เรามาเนี่ยมันเป็นวันอาทิตย์ค่ะ ก็เป็นวันหยุดเนาะ ร้านก็นั่งแบบ เรานั่งใต้ต้นลำไย ที่นี่น่าจะเป็นสวนลำไยอะค่ะ เราก็มานั่งใต้ต้นลำไยนะ อากาศก็เย็นดี อยู่ตรงอำเภอสันป่าตองนะคะ ชื่อว่าร้าน Slow Bar Cafe ก็มาตาม GPS ได้เลยนะคะ